เปิดประตูสู่โชคลาภและความมั่งคั่งด้วยพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเปิดทางรวยและเสริมสร้างโชคชะตาให้เปล่งประกายวันนี้เราจะพาคุณไปค้นพบความลับของโชคลาภที่ได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังบุญที่ช่วยหนุนให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดการได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อแต่เป็นการเชื่อมโยงกับพลังงานบริสุทธิ์ที่คอยสนับสนุนและปกป้องเราให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยความมั่นคงและมั่งคั่ง โชคลาภและความมั่งคั่งที่คุณรอคอยไม่ได้มาโดยบังเอิญแต่เกิดจากการเปิดใจและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือไม่ว่าจะเป็นการบูชาพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีหรือเทพเจ้าองค์ใดที่คุณศรัทธาการตั้งใจบูชาอย่างสม่ำเสมอและการปฏิบัติที่ถูกต้องจะช่วยเปิดทางสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จอย่างไม่ขาดสายนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นทำความรู้จักและเสริมสร้างพลังงานบวกเพื่อให้โชคชะตาของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สดใสขึ้น อย่าพลาดโอกาสดีๆในการเสริมสร้างโชคลาภของคุณเอง หากคุณต้องการเคล็ดลับและคำแนะนำที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอยากเปิดทางสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนกดไลค์กดแชร์และติดตามเพจของเราไว้เพราะเรามีเนื้อหาสาระและเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้คุณก้าวเข้าสู่ชีวิตที่มั่งคั่งและประสบความสำเร็จในทุกด้านนอกจากนี้หากคุณชื่นชอบและอยากสนับสนุนงานของเราอย่าลืมส่ง Super Thanks มาให้เพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไป การเปิดทางรวยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเพียงแค่คุณพร้อมเปิดใจรับพลังบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และลงมือทำตามคำแนะนำที่ถูกต้องทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยโชคลาภความมั่งคั่งและความสำเร็จที่คุณคู่ควรมาเริ่มต้นเส้นทางนี้ไปด้วยกันวันนี้แล้วคุณจะพบว่าการได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นจริงและมีพลังมากกว่าที่คิด ราศีพิจิกในช่วงเวลานี้อาจเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าโดนหักหลังอย่างแรงจากคนใกล้ตัวคนที่คุณเคยไว้ใจและเปิดใจให้อาจไม่ได้มีความจริงใจหรือประสงค์ดีต่อคุณอย่างแท้จริงความรู้สึกนี้อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อยจนในที่สุดก็ถึงจุดที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจและถูกทำร้ายทางใจอย่างลึกซึ้งคนที่คุณไว้ใจผิดอาจเป็นใครก็ได้ตั้งแต่เพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะสนับสนุนคุณแต่กลับทำงานสวนทางหรือทำลายโอกาสของคุณเบื้องหลังหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวที่แสดงออกในทางที่ไม่ตรงกับความจริงใจที่คุณคาดหวังหรือแม้แต่คนรักที่อาจมีความลับซ่อนเร้นบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในช่วงนี้ แต่ถึงแม้จะเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดและทำให้รู้สึกว่าโลกดูหม่นหมองเกินกว่าจะรับไหวราศีพิจิกยังคงมีความแข็งแกร่งและความสามารถในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วตามธรรมชาติของคุณเองความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนั้นแม้จะทำให้หัวใจคุณหนักหนาแต่มันก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้คุณได้เรียนรู้ว่าใครคือคนที่ควรค่าแก่การไว้ใจจริงๆและใครที่ควรจะเว้นระยะออกไปเพื่อปกป้องตัวเองในเรื่องของงานช่วงเวลานี้คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆที่ทำให้สามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ได้อย่างน่าประหลาดใจแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าถูกขัดขวางหรือมีอุปสรรคจากขนบ หางคนแต่ก็ยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่รอให้คุณเข้าไปจับต้องและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในทางที่ดีขึ้น การทำงานของคุณจะเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ต้องพิสูจน์ความสามารถอย่างหนักหน่วงแต่ความตั้งใจและความจริงใจของคุณจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจเกี่ยวกับงานใหม่หรือโอกาสที่เกี่ยวข้องกับรายได้เสริมซึ่งอาจนำมาซึ่งรายได้ที่มากขึ้นอย่างไม่คาดคิดสิ่งเหล่านี้อาจเป็นการเจรจาธุรกิจการลงทุนหรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะได้รับเข้ามาและเป็นช่องทางให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หรือเงินล้านที่คุณใฝ่ ฝันไว้ ในด้านการเงินถึงแม้จะมีเรื่องที่ทำให้เกิดความไม่มั่นคงบ้างแต่สถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นคุณจะเริ่มมีการวางแผนและจัดการเรื่องเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรียนรู้ที่จะระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนอีกทั้งยังมีโอกาสพบช่องทางรายได้เพิ่มเติมที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณอย่างจริงจังการเก็บออมและการบริหารทรัพย์สินจะเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญในช่วงนี้โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงการเสี่ยงที่มากเกินไปและการทำธุรกรรมที่ไม่ชัดเจนหรือมีข้อกังขา ความรักและความสัมพันธ์ในช่วงนี้แม้จะผ่านความเจ็บปวดและการถูกหักหลังแต่ราศีพิจิกจะพบว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีคุณค่าจะเริ่มเข้ามาในชีวิตเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาหรือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่มั่นคงและจริงใจมากขึ้นคู่รักที่อยู่ด้วยกันจะมีโอกาสแก้ไขความขัดแย้งและเข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องอาศัยการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจหากคุณยังโสดอาจมีคนใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดและมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นความรักที่มั่นคงในอนาคตแต่ต้องใจเย็นและไม่เร่งรีบเพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาในการสร้างความเชื่อใจ การฟื้นฟูจิตใจและอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในช่วงเวลานี้ราศีพิจิกควรให้เวลาตัวเองได้ปล่อยวางความเจ็บปวดและเรียนรู้ที่จะให้อภัยแม้จะไม่ง่ายแต่การปล่อยวางจะช่วยให้คุณเป็นอิสระและเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายเช่นการทำสมาธิการออกกำลังกายหรือการใช้เวลาคุณภาพกับคนที่คุณรักจะช่วยให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง ในภาพรวมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ราศีพิจิกต้องระมัดระวังเรื่องคนรอบตัวเป็นพิเศษอย่าไว้ใจใครโดยไม่พิสูจน์ให้แน่ชัดและควรเลือกที่จะอยู่ใกล้คนที่จริงใจและสนับสนุนคุณอย่างแท้จริงความยากลำบากที่ผ่านมาจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเติบโตทั้งในเรื่องงานเงินและความสัมพันธ์และหากคุณสามารถรักษาความเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ใดๆผลตอบแทนที่ได้รับจะคุ้มค่าอย่างมากทั้งความมั่นคงทางการเงินโอกาสในงานที่ดีขึ้นและความรักที่สวยงามและมั่นคงมากขึ้นตามมาในไม่ช้าการก้าวผ่านความเจ็บปวดนี้จะทำให้คุณเป็นคอนอที่เข้มแข็งและรู้คุณค่าของชีวิตอย่างแท้จริงและเปิดทางสู่อนาคตที่สดใสและมั่นคงยิ่งขึ้นในทุกด้านของชีวิต ราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมปี 2568 นับเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงความท้าทายและโอกาสที่จะเติบโตในหลายๆด้านของชีวิตราศีพิจิกมีลักษณะนิสัยที่ลึกซึ้งมุ่งมั่นและมีความตั้งใจแน่วแน่เมื่อเข้าสู่เดือนนี้พลังงานโดยรวมของราศีพิจิกจะได้รับผลกระทบจากตำแหน่งของดวงดาวและดาวเคราะห์สำคัญที่ส่งผลต่อชีวิตในหลายมิติทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและจิตใจ ในด้านการงานเดือนสิงหาคมนี้ราศีพิจิกจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าไปอีกขั้น แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นงานที่เคยทำอยู่จะเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบและความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆอย่างชาญฉลาดช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการวางแผนระยะยาวการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและการพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับงานหากคุณสามารถใช้เวลาและพลังงานไปกับการเรียนรู้สิ่ง ใหม่ๆและการปรับตัวได้ดีจะช่วยสร้างความมั่นคงและความก้าวหน้าในอาชีพได้อย่างยั่งยืนแต่ต้องระวังเรื่องความเครียดที่เกิดจากภาระงานมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่ ค่อยมีแรงจูงใจเท่าที่ควรหาเวลาพักผ่อนและจัดสรรเวลาให้เหมาะสมเพื่อฟื้นฟูพลังงาน ในเรื่องการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่างมากการเงินมีโอกาสที่จะผันผวนโดยเฉพาะถ้าคุณต้องทำการลงทุนหรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาอาจเกิดความกังวลหรือความไม่แน่นอนทางการเงินแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรตื่นตระหนกเกินไปหากคุณมีการวางแผนการเงินที่รอบคอบและไม่ตัดสินใจอย่างเร่งรีบการจัดการงบประมาณอย่างเป็นระบบจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นคงควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการก่อหนี้สินที่เกินความสามารถในการชำระหนี้และยังมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติม มาจากแหล่งอื่นๆแต่ต้องตรวจสอบให้ดีว่าเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือและไม่เสี่ยงเกินไป เรื่องความรักและความสัมพันธ์ในเดือนนี้ราศีพิจิกจะเผชิญกับความรู้สึกที่ซับซ้อนและหลากหลายบางครั้งอาจรู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์กำลังทดสอบความอดทนของคุณโดยเฉพาะคู่รักที่มีประวัติความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นช่วงเวลานี้อาจเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันได้ง่าย ต้องอาศัยการสื่อสารที่ชัดเจนและเปิดใจเพื่อแก้ไขปัญหาหากคุณสามารถรักษาความสมดุลระหว่างการพูดและการฟังจะช่วยให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นสำหรับคนโสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องทบทวนตัวเองและเปิดโอกาสให้กับการพบปะผู้คนใหม่ๆที่มีความหมายแต่ต้องระวังอย่าเร่งรีบหรือคาดหวังสูงเกินไปเพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องการเวลาและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สุขภาพในเดือนสิงหาคมนี้ของราศีพิจิกอาจมีความเปราะบางกว่าปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระบบทางเดินอาหารระบบประสาทและความเครียดสะสมจากการทำงานหนักหรือปัญหาชีวิตประจำวันควรใส่ใจการรับประทานอาหารให้สมดุลและหาเวลาผ่อนคลายเช่นการออกกำลังกายเบาๆการทำสมาธิหรือการพักผ่อนอย่างเพียงพอการดูแลสุขภาพจิตใจมีความสำคัญมากในช่วงนี้เพราะอารมณ์ที่ไม่มั่นคงอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพเช่นการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปหรือการนอนน้อย ในด้านจิตวิญญาณและการพัฒนาตนเองเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ราศีพิจิกควรให้ความสำคัญกับการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้นคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองต้องการค้นหาความหมายของชีวิตหรืออยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่ตอบโจทย์กับความสุขภายในใจนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำสมาธิการเขียนบันทึกหรือการพูดคุยกับผู้ที่ไว้ใจได้เพื่อเปิดใจและรับฟังคำแนะนำที่ช่วยให้คุณเติบโตทางจิตใจได้อย่างแท้จริงการเปิดรับความเปลี่ยนแปลงและความพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งเก่าที่ไม่จำเป็นจะช่วยให้คุณเดินหน้าสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ และความสุขได้มากขึ้น การเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหากคุณมีแผนจะเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อการทำงานหรือเพื่อการพักผ่อนควรวางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียดและระมัดระวังการเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดการเดินทางในช่วงนี้อาจเป็นโอกาสในการเปิดโลกทัศน์และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่มีคุณค่าแต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยเป็นพิเศษ โดยรวมแล้วเดือนสิงหาคมปี 2568 สำหรับราศีพิจิกเป็นช่วงเวลาที่ต้องอาศัยความอดทนความละเอียดรอบคอบและการมีสติในทุกการตัดสินใจการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องงานการเงินและความสัมพันธ์ต้องใช้ความยืดหยุ่นและความพร้อมที่จะปรับตัวการรักษาสมดุลระหว่างภาระหน้าที่กับการดูแลตัวเองจะช่วยให้คุณผ่านพ้นความท้าทายไปได้อย่างมั่นคงและเติบโตในทุกด้านอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้คือการเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อว่าทุกความยากลำบากที่เผชิญนั้นมีค่าและนำไปสู่โอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าในอนาคตการมีใจเปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้จากประสบการณ์จะทำให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จได้อย่างมั่นคงในเดือนนี้และต่อไป สำหรับราศีพิจิกสิ่งที่ต้องระมัดระวังและการเคารพบูชาเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อความสมดุลของชีวิตและการไหลเวียนของพลังงานในด้านต่างๆการระมัดระวังอย่างถูกวิธีจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาและอุปสรรคที่ไม่จำเป็นส่วนการเคารพบูชาที่เหมาะสมจะส่งเสริมความโชคดีความมั่นคงและความสงบสุขในจิตใจได้อย่างลึกซึ้ง สิ่งแรกที่ราศีพิจิกควรระมัดระวังอย่างมากคือเรื่องของความไว้วางใจในคนรอบข้างโดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวราศีพิจิกมักจะมีความเชื่อมั่นในคนที่ตนเองรู้สึกผูกพันหรือใกล้ชิด แต่ในบางครั้งการไว้ใจโดยขาดการตรวจสอบอาจนำไปสู่ความผิดหวังหรือการถูกหักหลังได้ง่ายการตั้งคำถามอย่างรอบคอบการสังเกตพฤติกรรมอย่างละเอียดและการใช้สัญชาตญาณที่แม่นยำเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่จริงใจ สิ่งนี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายแต่เป็นการปกป้องตัวเองและรักษาพลังงานบวกในชีวิต เรื่องการเงินเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องระมัดระวังเพราะราศีพิจิกมักจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ก็ต้องระวังการลงทุนหรือการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นการบริหารจัดการทางการเงินอย่างรอบคอบการวางแผนล่วงหน้าและการหลีกเลี่ยงการเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าจะช่วยให้คุณรักษาเสถียรภาพทางการเงินได้ในระยะยาวอย่าปล่อยให้ความโลภหรือความอยากได้มาครอบงำจิตใจเพราะอาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ได้ ในด้านสุขภาพราศีพิจิกควรระวังเรื่องความเครียดสะสมที่อาจส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจความมุ่งมั่นสูงและความตั้งใจที่แรงกล้าอาจทำให้คุณละเลยการพักผ่อนและการดูแลตนเองการจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนรวมถึงการใส่ใจสุขภาพกายและใจอย่างจริงจังจะช่วยลดโอกาสการเจ็บป่วยและรักษาความสมดุลในชีวิตได้อย่างยั่งยืน การเคารพบูชาสำหรับราศีพิจิกมีบทบาทที่สำคัญในการเสริมสร้างพลังงานบวกและคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายโดยธรรมชาติราศีพิจิกมีธาตุน้ำที่ลึกซึ้งและมีความเชื่อมโยงกับพลังงานลึกลับจึงเหมาะกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความลึกซึ้งการปกป้องและการชำระล้างพลังงานด้านลบเช่นการบูชาพระพิฆเนศเพื่อขจัดอุปสรรคพระแม่อุมาเทวีเพื่อเสริมความเข้มแข็งและความอดทนหรือพระราหูซึ่งช่วยป้องกันภัยและเสริมดวงชะตาในเรื่องโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้การใช้เครื่องรางของขลังที่สอดคล้องกับพลังงานของ ราศีพิจิกเช่นหินทัวมาลีนสีดำหรือหินโอนิกยังช่วยเสริมความเข้มแข็งทางจิตใจและปกป้องจากพลังงานลบได้ดี ในทางปฏิบัติการเคารพบูชาควรทำด้วยใจที่บริสุทธิ์และมีความตั้งใจจริงการจัดสถานที่บูชาให้สะอาดเรียบร้อยการจุดธูปเทียนอย่างเหมาะสมการถวายสิ่งของที่สื่อถึงความเคารพและความศรัทธาเช่นดอกไม้สดน้ำสะอาดหรือผลไม้เป็นวิธีที่ช่วยเสริมความเข้มแข็งของพลังงานบวกนอกจากนี้การสวดมนต์หรือการภาวนาอย่างสม่ำเสมอยังช่วยให้จิตใจสงบมีสมาธิและเปิดรับพลังงานดีๆจากจักรวาลอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญที่ราศีพิจิกต้องให้ความสำคัญคือการเคารพตนเองและผู้อื่นการมีความอ่อนโยนและความเมตตาในใจแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือเจ็บปวดเป็นการสร้างสนามพลังบวกที่ส่งผลดีต่อทุกด้านของชีวิตรวมถึงการยอมรับความจริงและการปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้จะช่วยให้คุณเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจและสงบสุขในใจ ด้วยการระมัดระวังในด้านความสัมพันธ์การเงินและสุขภาพพร้อมกับการเคารพบูชาอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอราศีพิจิกจะสามารถปกป้องตัวเองจากอุปสรรคและเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขในชีวิตได้อย่างแท้จริงการผสมผสานระหว่างสติปัญญาและจิตวิญญาณนี้จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณเดินทางผ่านทุกความท้าทายด้วยความเข้มแข็งและมั่นคง สำหรับราศีพิจิกในช่วงเวลานี้การได้รับโชคจากบุญเก่าและบุญใหม่เป็นเรื่องที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งและส่งผลกระทบโดยตรงต่อเส้นทางชีวิตในหลายด้านบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ไม่ว่าจะด้วยการกระทำดีต่อผู้อื่นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือการรักษาความดีงามในจิตใจล้วนเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คุณได้รับการคุ้มครองและเปิดประตูโอกาสในช่วงเวลานี้บุญเก่าที่สั่งสมมาตลอดหลายชาติหรือในชีวิตนี้เป็นเหมือนทุนทรัพย์ทางจิตวิญญาณที่ช่วยหนุนให้คุณได้รับโชคดีโอกาสที่เข้ามาในชีวิตรวมทั้งการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างราบ รื่นมากขึ้น บุญเก่าทำให้คุณได้รับการคุ้มครองจากภัยอันตรายต่างๆทั้งในเรื่องสุขภาพการเงินและความสัมพันธ์ทำให้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายไปได้อย่างมั่นคงและยังช่วยให้คุณมีพลังใจที่เข้มแข็งในการเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นบุญเก่ายังแสดงให้เห็นถึงผลของการทำดีที่สะท้อนกลับมาในรูปแบบของโชคลาภสิ่งดีๆที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝันเช่นการได้รับข่าวดีการได้พบเจอโอกาสทองหรือแม้แต่การได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนที่ไม่รู้จักในเวลาที่ต้องการ ในขณะเดียวกันบุญใหม่ที่คุณกำลังสร้างในปัจจุบันนั้นมีความสำคัญไม่แพ้กันเพราะการกระทำในปัจจุบันจะกลายเป็นบุญเก่าในอนาคตและส่งผลโดยตรงต่อความโชคดีและความสำเร็จในชีวิตการทำบุญในรูปแบบต่างๆเช่นการบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้การปล่อยสัตว์ปล่อยปลาการถวายทานหรือแม้แต่การทำงานด้วยความซื่อสัตย์และตั้งใจล้วนเป็นการสร้างบุญใหม่ที่สะท้อนพลังงานบวกและส่งเสริมให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นอย่างมั่นคงการทำความดีและรักษาศีลธรรมยังช่วยให้จิตใจสงบและพร้อมรับสิ่งดีๆที่จักรวาลจะส่งมาให้ บุญใหม่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่ก้าวหน้าการเงินที่มั่นคงขึ้นหรือความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นมากขึ้นการปลูกฝังนิสัยที่ดีการมีเมตตาต่อผู้อื่นและการทำสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจจะช่วยสร้างคลื่นพลังงานที่ดีต่อเนื่องไปยังอนาคตทำให้โชคดีและความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่เพียงชั่วคราว นอกจากนี้การรักษาความสมดุลในชีวิตและการปฏิบัติธรรมเช่นการทำสมาธิภาวนาหรือการปฏิบัติตามหลักคำสอนทางศาสนาที่ตนเองนับถือจะช่วยเสริมสร้างบุญและพลังงานบวกอย่างลึกซึ้งการเชื่อมโยงกับพลังงานสูงส่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มโชคให้กับราศีพิจิกเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงสงบและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีสติปัญญาและความอดทน ในภาพรวมการได้รับโชคจากบุญเก่าและบุญใหม่เป็นผลจากการดำเนินชีวิตด้วยความดีงามและความตั้งใจจริงในทุกๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิดหรือคำพูดบุญเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้ราศีพิจิกสามารถสร้างชีวิตที่มั่งคั่งมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกมิติการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของบุญทั้งเก่าและใหม่จะช่วยให้คุณรักษาความสมดุลและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจว่าทุกสิ่งที่ทำดีในวันนี้จะนำมาซึ่งโชคลาภและผลลัพธ์ที่ดีในวันข้างหน้าอย่างแท้จริงขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและโชคดีตลอดไปหากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ได้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ